สวัสดีค่ะ ตัวต่อค่ะ จากบริษัทขุนเดชยนตการนะคะ เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 นะคะ ที่เป็นที่วิตกกังวลเป็นอย่างมากในขณะนี้นะคะ ทางบริษัทขุนเดชยนตการจึงอยากขอชี้แจงลูกค้าทุกท่านเลยนะสำหรับลูกค้าท่านใดที่จะเข้ามาออกรถที่ขุนเดชยนตการ วางใจได้เลยว่าปลอดภัยจากโควิด -19 แน่นอน เพราะทางขุนเดชยนตการได้มีตั้งจุดคัดกรอง จุดลงทะเบียน มีเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ มีการวัดอุณหภูมิร่างกาย และทำความสะอาดพื้นผิวสัมผัส ทุกจุด เช่น โต๊ะ เก้าอี้ ภายในห้องรับรองลูกค้า เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าได้เลยว่าปลอดภัยจากเชื้อโควิด -19 แน่นอนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับมาตรการการป้องกันโควิด -19 ของบริษัทขุนเดชยนตการ เห็นแบบนี้แล้วลูกค้ามั่นใจได้เลยค่ะว่ามาออกรถที่บริษัทขุนเดชยนตการปลอดภัยจากเชื้อโควิด -19 แน่นอนค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดอยากเข้ามาชมรถมาทดลองขับ และเข้ามาปรึกษาเงื่อนไข สามารถเข้ามาที่ขุนเดชยนตการทั้ง 5 สาขา ที่เปิดทำการทุกวัน 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นไม่มีวันหยุดค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ไม่สะดวกเข้ามาชมรถที่ขุนเดชยนตการทั้ง 5 สาขา สามารถติดต่อและจองผ่านช่องทางออนไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ เรามีทีมงานที่ปรึกษาฝ่ายขายคอยให้คำแนะนำพร้อมไปจัดสัญญาให้ถึงบ้าน และส่งมอบรถให้ถึงบ้านด้วยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ตัวต่อต้องขอลาไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ